สวัสดีค่ะ ผ่านมา 5 วันแล้วสำหรับ challenge ประจำเดือนสิงหาคมของพี่โต้งพาหิว ใน challenge ที่ชื่อว่าทำอาหารกินเองประหยัดจริงไหม ก็ต้องมีการบันทึกรายจ่ายกันหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็จ่ายไปที่ 3,200 กว่าบาทแล้วค่ะ และนี่ก็เป็นกองผักที่ภูมิใจมาก ทั้งกองเพียงแค่100เดียว ผักทุกแพ็คจะราคา 10 บาท ส่วนไข่เค็มนั้น 35 แล้วก็จะมีตัวผักดองนะคะ อันนี้ 15 บาท รวมทั้งหมด 100 บาทที่ร้านค้าชุมชนในห้างใกล้ๆบ้านนี่เองค่ะ ก็เลยเอามาอวดเพื่อนๆนะคะ และหนึ่งในเมนูที่พี่โต้งทำใน challenge ทำอาหารกินเอง ก็เก็บภาพบางส่วนมาฝากเพื่อนๆทุกคน รวมทั้งผลไม้ที่พี่โต้งได้ไปซื้อมา 3 อย่างนี้ ที่มีแตงโมแตงไทยแล้วก็แก้วมังกรในราคา 145 บาทค่ะ ก็เก็บไว้ให้สาวน้อย ทุกเมนูนะคะ ก็จะจัดสรรทำให้สาวน้อยวัย 84 ปีกินนั่นเอง อาจจะเก็บภาพได้ไม่ครบนะคะ แต่ก็เป็นหนึ่งในเมนูของ challenge ทำอาหารกินเองประหยัดได้จริงๆไหม มาสนุกไปด้วยกันกับพี่โต้งพาหิวนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้